สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้ผมเอาเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่น2เนื้อทองแดงผิวไฟค่อนข้างที่จะสวยมากมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาหลักหมื่นกลางถึงหลักหมื่นปลายเลยนะครับผมถ้าเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับมูลค่าตลาดเนี่ยราคาถึงหลักล้านล้านต้นเลยนะครับถ้าเป็นเหรียญสวยๆนะราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับผมทางร้านก็ยินดีให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมจุดสังเกตแรกนะครับที่ผมดูเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงแขนมุมฝั่งขวานะจะมีเส้นหนาๆนะครับนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะแล้วก็จะมีเส้นขนแมวนะครับเป็นเส้นบางๆเนี่ยเฉียงลงมานะครับผมอยู่บริเวณตรงข้อมือนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะบริเวณตรงนี้นะครับจะมีเส้นหนาๆนะครับนูนขึ้นมานะครับลักษณะจะเป็นแบบนี้นะแล้วก็จะมีเส้นแตกนะครับผมเฉียงลาดลงมานะครับถึงบริเวณตรงข้อมือนะครับองค์พระนะครับผมเป็นจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะอาจจะต้องคมลักษณะแบบนี้เลยนะครับเป็นเส้นขนแมวคมนะเส้นด้านบนเนี่ยก็จะเป็นเส้นหนาๆลักษณะแบบนี้นะครับเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่2กันผมจะดูบริเวณไม้หันอากาศนะครับผมบริเวณไม้หันอากาศเนี่ยจะมีเส้นแตกแนวนอนนะครับคมนะครับผมเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณไม้หันอากาศนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกนะครับเป็นแนวนอนนะครับผมเนี่ยอยู่บริเวณตรงนี้นะครับเป็นเส้นนูนนะครับคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับผม เป็นจุดสังเกตที่2ในการพิจารณาของผมนะแล้วเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณเท้าท่านนะครับผมมุมด้านบนนะบริเวณตรงนี้จะมีขีดนะครับผมปลายเนี่ยจะมีขีดขนแมวนะครับยื่นออกมานะแล้วผมโฟกัสให้ดู บริเวณปลายเท้าท่านนะครับผมเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับเป็นขีดนะครับคมเลยนะเป็นขีดยื่นออกมานะครับบริเวณนิ้วเท้าท่านนะอาจจะคมลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นตำหนิในแม่พิมพ์เบื้องต้นในการพิจารณาของผมนะอาจจะต้องคมลักษณะแบบนี้นะแล้วเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณใบหูนะครับมุมฝั่งขวานะครับบริเวณตรงกลางเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับยื่นออกมานะครับผมเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับใบหูมุมฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกนะครับเฉียงลาดลงมาเล็กน้อยนะครับเป็นขีดนะครับบริเวณใบหูเนี่ยจะเป็นเส้นหนาๆนะแต่บริเวณนะครับที่เส้นแตกเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนะครับนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผม เป็นจุดสังเกตที่4นะเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณฐานตรงกลางนะครับบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกเฉียงขึ้นไปนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณฐานตรงกลางนะครับผมเนี่ยก็จะมีเส้นแตกนะครับเฉียงขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะเป็นเส้นคมๆนะครับเป็นเส้นเล็กๆเนี่ยเฉียงขึ้นไปนะครับเป็นตำหนิในแม่พิมพ์เบื้องต้นในการพิจารณาของผมนะเป็นเส้นแตกขนแมวนะครับเฉียงขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่ 5 ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมบริเวณหูเจาะกันบริเวณรูเจาะนะครับมุมฝั่งซ้ายนะครับผมก็จะเป็นรูเจาะลักษณะแบบนี้นะครับจดจำให้แม่นนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับรูเจาะมุมฝั่งขวานะลักษณะรูเจาะเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณพื้นผิวเหรียญกันพื้นผิวเหรียญนะครับในความเข้าใจของผมนะพื้นเนี่ยเขาก็จะตึงนะครับผมบริเวณขอบลวดนะครับด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนาๆนะครับนูนขึ้นมาเล็กน้อยนะครับผมไม่ได้ยกสูงขึ้นมามากนะลักษณะนะครับผิวเนี่ยเขาก็จะตึงลักษณะแบบนี้นะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยนะถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะผมยินดีรับเช่านะครับหลายๆหมื่นนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมบริเวณนะมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผมตัวหนังสือเนี่ยรุ่นเนี้ยนะครับผมเขาก็จะเป็นเส้นลวดหนาๆนะครับนูนขึ้นมานะครับบนพื้นเหรียญไม่มากนะครับผมลักษณะเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมนะครับมุมฝั่งขวานะครับผมถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะผมก็ยินดีนะครับบริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับ มุมเฉียงด้านบนนะครับฝั่งขวานะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับบริเวณใบหน้าของท่านนะบริเวณใบหน้าของท่านนะครับบริเวณองค์พระเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับใบหน้าขององค์พระนะครับผมเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาเช่นกันนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะครับลำตัวองค์พระนะครับผมบริเวณลำตัวองค์พระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนาๆนะแล้วก็จะมีตำหนิในแม่พิมพ์ที่ผมบอกนะครับเป็นเส้นลวดคมๆลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นนะครับบริเวณด้านหน้านะฐานเนี่ยเขาก็จะคมลักษณะแบบนี้เส้นตะแกรงพวกนี้นะครับก็เป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นเส้นลวดขนแมวนะครับคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะเส้นยันเนี่ยก็จะเป็นเส้นหนาๆนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมเส้นลวดยันนะครับผมเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับเป็นเส้นลวดขนแมวนะครับผมเป็นเส้นไม่หนามากนะครับเป็นเส้นบางๆนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะแต่เส้นลวดยันเนี่ยก็จะเป็นเส้นหนาๆเบอร์ลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่2กันบริเวณอักขระนะครับตรงมุมฝั่งขวานะผมจะดูนะครับผมจะเป็นเส้นลวดหนาๆนะครับแล้วป้ายอักขระเนี่ยจะมีเส้นแตกเป็นแฉกนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณอักขระนะครับ มุมฝั่งขวานะครับ ผมบริเวณตรงนี้นะครับ เส้นลวดเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดอย่างนี้นะแล้วก็จะมีเส้นแตกนะครับ เป็นแฉกนะครับ คู่กันลักษณะแบบนี้นะครับ ผมเป็นเส้นแตกคู่กันแบบนี้นะ เป็นจุดพิจารณาของผมนะครับ จุดที่2นะเดี๋ยวเราไปดูนะครับ จุดสังเกตที่3กัน ผมจะดูนะครับบริเวณปลายเลข2นะครับ ผมปลายเลข2เนี่ยจะมีเส้นแตกคู่นะครับ ผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับปลายเลข2นะครับผมก็จะมีเส้นแตกคู่กันนะครับ ผมจะเป็นเส้นลวดนะครับแล้วด้านบนเนี่ยก็จะมีเส้นลวดเล็กๆนะครับนูนขึ้นไปเล็กน้อยนะครับ ลักษณะแบบนี้นะเอาผมเอียงให้ดูนะครับเนี่ยจะมีเส้นเขาจะไม่ได้เป็นเส้นเดียวนะครับ ผมเขาจะเป็นเส้นแตกคู่ลักษณะแบบนี้นะเราไปดูนะครับ ผมจุดสังเกตที่4กัน ผมจะดูนะครับบริเวณนะครับ เส้นลวดอักขระนะครับ ผมจะมีเส้นแตกนะครับ ผมยื่นออกมานะบนอักขระนะครับ ผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณอักขระนะครับ ผมบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดนะครับ เป็นขีดนะครับ อยู่บริเวณด้านบนอักขระนะครับ เส้นลวดยันเนี่ยเราก็จะมีเส้นซ้อนนะครับ ผมเป็นเส้นแตกขึ้นมาอีกเส้นหนึ่งนะครับ เป็นเส้นหนาๆนะลักษณะแบบนี้นะครับเป็นจุดสังเกตที่4นะครับ ผมเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตที่5กัน ผมจะดูนะครับบริเวณเส้นลวดยันนะครับ บริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นแตกเฉียงลาดลงมาเล็กน้อยนะครับ ผมเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงเส้นลวดยันนะครับ บริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงลาดลงมาเล็กน้อยนะครับ อยู่บริเวณตรงนี้นะครับเป็นจุดสังเกตที่5ในการพิจารณาของผมนะ ยื่นออกมาเล็กน้อยนะครับ เป็นเส้นลวดนะครับ เล็กน้อยยื่นออกมาบริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับ ผมบริเวณหูเจาะกัน บริเวณด้านหลังนะครับรูเจาะเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับ มุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นรูเจาะลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนนะครับรูเจาะมุมฝั่งขวานะครับ ผมรูเจาะนะครับ ผมจดจำให้แม่นนะครับ เดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณพื้นผิวเหรียญกัน บริเวณพื้นผิวเหรียญนะครับ ในความเข้าใจของผมนะพื้นด้านหลังเนี่ยก็จะตึงลักษณะแบบนี้นะครับ ผมพื้นเนี่ยก็จะเป็นตามมดนะครับลึกลงไปลักษณะแบบนี้นะเป็นตามมดนะครับ ผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับ ผมบริเวณนะมุมฝั่งซ้ายนะครับ ตรงกลางนะครับ ผมบริเวณพื้นเนี่ยเขาก็จะเป็นตึงๆลักษณะแบบนี้นะแล้วตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนะครับ เล็กๆ ลักษณะแบบนี้นะครับ อาจจะต้องคมนะครับ ผมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยนะ อันนี้ก็คือพื้นนะครับ ผมมุมฝั่งขวานะ ถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะ ผมก็ยินดีบริการรับเช่าพระถึงที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องนะ ผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือพื้นนะครับบริเวณตรงกลางด้านบนนะ เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับ บริเวณยันนะครับ ผมบริเวณยันเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนาๆนะครับ ผมลักษณะแบบนี้นะ นูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยนะครับ ผมแล้วบริเวณตำหนินะครับ ก็เป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมนะครับ ผม พื้นผิวเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเส้นลวดเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนะครับหนาๆนะครับนูนไม่มากนะครับผมลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณด้านข้างกันบริเวณหูเหรียญนะครับด้านข้างนะครับมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างเลื่อยลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมเฉียงด้านบนนะครับฝั่งซ้ายด้านข้างนะครับก็จะเป็นข้างเลื่อยนะครับแต่งตะไบลักษณะแบบนี้นะครับผมอาจจดจำให้แม่นนะครับลักษณะนะอาจจะเป็นแบบนี้นะอันนี้ก็คือมุมนะครับฝั่งซ้ายนะครับมุมล่างนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณตรงตูดเหรียญนะครับ บริเวณตรงตูดเหรียญนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับมุมฝั่งขวาบริเวณหูบริเวณนะครับหูเหรียญนะครับมุมฝั่งขวานะครับผมก็จะเป็นข้างเลื่อยแต่งตะไบลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับมุมฝั่งขวาด้านบนนะครับผมก็จะเป็นข้างเลื่อยลักษณะแบบนี้นะถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องนะครับลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีบริการรับเช่าพระถึงที่นะครับผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับอันนี้ก็คือมุมนะครับฝั่งขวามุมล่างนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะบริเวณนะครับผมตรงบริเวณตูดเหรียญนะครับมุมฝั่งขวานะครับผมลักษณะด้านข้างเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ